ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คือหลังจากอ้อยเนี่ยมีโรงหีบอ้อยแล้วเนี่ยนะครับ พวกเศษอ้อยเนี่ยนะเขาก็ไปทำเป็นโรงงานไฟฟ้าชีวมวลณวันนี้มีประมาณ90เมกะวัตต์นะเป็นโรงงานไฟฟ้า90เมกะวัตต์ ส่งไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ส่งขายเนี่ยได้เท่ากับ การใช้ไฟฟ้าของจังหวัดชัยนาททั้งจังหวัดเดี๋ยวจะพาไปดูงาน นอกจากนี้ <coughs> เยื่อ <coughs> ที่เรียกว่า pulp เนี่ย pulp เนี่ย เขาก็ไปทำ paper ก็ไปทำผลิตภัณฑ์กระดาษ ได้นี่ก็ได้ทาง นะครับแล้วก็ ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อที่เหลือเขาก็จะไปทำเป็นสารปรับปรุงดินหรือเรียกว่าปุ๋ยแต่เราก็ตามพรบปุ๋ยมันใช้คำว่าปุ๋ยไม่ได้ ก็เรียกว่าทำเป็นสารปรับปรุงดินได้นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอุตสาหกรรม แปรรูปชีวภาพเนี่ยมันหลายซับหลายซ้อนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันจะสูง อันนี้ผมพูดถึงอ้อยนะ เพราะฉะนั้นการปลูกอ้อยในอนาคตเนี่ย <coughs> มันก็เป็นเรื่องที่น่าลงทุน แล้วก็ทางผู้นักลงทุนในระบบเนี่ยเขาก็แล้วก็จะมีระบบแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรม โดยชาวไร่อ้อยเนี่ยก็จะได้ราคาที่เหมาะสม ต่อไปแต่คราวนี้ ถ้าจะให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยรวยขึ้นเนี่ย เราก็ต้องไปสอนวิธีลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่นะคือณวันนี้ เกษตรเนี่ย <coughs> จะ มีกำไรและรวยได้ ต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุน และเริ่มผลผลิต นะครับถ้าเราสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนี่ยอันนี้มันก็จะได้กำไรแน่นอน ส่วน เอ็กซ์ตร้าเนี่ยก็คือแล้วแต่ราคาตลาด ถ้าในราคาตลาดโลกตอนนี้อย่างปัจจุบันเนี่ยราคาพืชไร่ ก็จะเป็นอ้อยมันสำปะหลัง ไอ้ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงนาทีทอง นะครับเนี่ยนะก็เล่าให้ท่านฟังว่าอย่างอ้อย เมื่อวันที่เราไปที่ไผ่สาลีเนี่ยเราไปดูเรื่องมัน อย่างเรื่องมันสำปะหลังเนี่ยตอนนี้ประเทศที่รับซื้อมากที่สุดคือจีน ซึ่งจีนเนี่ยจะซื้อเอาไปใช้มันสำปะหลังเนี่ยในการแปรรูป การใช้ภายในประเทศหลายเรื่อง จีนเนี่ยก็ใช้มันสำปะหลังเยอะ แนวโน้มยังใช้อีกมากนะแล้วนอกจากนี้ ในการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยต้นทุนการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ย 70% ก็คืออาหารใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับ
คราวนี้ถ้าอาหารราคาสูงเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อราคาของปศุสัตว์ตามมา
ราคาผลผลิตใช่ครับ
นี่แล้วชาวบ้านก็จะเดือดร้อน
ครับ
เพราะเรื่องอาหารสัตว์ในอนาคตเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ เราควรจะต้องมาโฟกัสแล้วก็เอามาอาศัยช่วงนี้ในการเนื่องจากว่ารัฐบาล กำลังทำโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนอยู่ซึ่งคนจนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกษตรกร อยู่ในชนบทนะและเป็นเกษตรกรรายย่อยหากเรามาทำโครงการส่งเสริม การเลี้ยงพืชอาหารสัตว์เนี่ย
ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ นะครับแล้ว ก็สามารถที่จะวินวินกับภาคเอกชน ซึ่ง แล้วก็ช่วยเกษตรกรในด้านปศุสัตว์ในด้านต่างๆได้ นะครับแล้วก็จริงๆเรื่องนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าสอดคล้องกับนโยบายด้าน BCG ของรัฐบาลด้วยนะครับ นั้นเรื่องผมก็เลยคิดว่าวันนี้ที่มาคุยกันนะก็คือ อยากให้ทาง ท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยลองไปสำรวจพื้นที่ที่น่าจะ ส่งเสริม แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เกษตรกรเนี่ยกำลังจะปลูกพืชหลังนาอยู่ ผมว่าไม่แน่ว่าจะทันหรือยังนะแต่ ตอนนี้ <coughs> ก็เกิดภาวะปัญหา น้ำไม่เพียงพออยู่ด้วยนะอย่างกรณีของ อำเภอบรรพตพิสัยนะ <coughs> แล้วก็ บางพื้นที่เนี่ย ทาง กรมชลประทานเนี่ยก็ ไม่ส่งเสริม ให้ปลูกข้าวเนื่องจากว่าการปลูกนาปรังใช้น้ำเยอะ <coughs> เราก็ต้อง <coughs> เซฟน้ำไปด้วยนะ การ ปรับเปลี่ยนให้มาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช้น้ำน้อยกว่าปลูกข้าวเยอะไหม
เยอะใช้น้ำน้อยกว่า
กี่เท่า
ถือว่าเป็นพืชใช้น้ำน้อยประมาณ10 เท่า
10 เท่าเลยเหรอ
น้อยครับ
ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็จะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้าเรายิ่งเราใช้เทคโนโลยีเรื่องของน้ำหยดเนี่ย ซึ่งต้นทุนต่อไร่ตอนนี้ก็ไม่แพงนะแล้วก็จริงๆทางธกส.เนี่ย ก็กำลังส่งเสริมอยู่แหละเรื่องของเทคโนโลยีด้วย
ต้องเสริม
ทางธกส.เนี่ยก็น่าจะรับพิจารณาในเรื่องของการปล่อย สินเชื่อ คราวนี้ในรูปแบบของการปล่อยสินเชื่อเนี่ย ก็อาจจะมีแพ็กเกจในเรื่องของเครื่องจักรก็ดี ระบบ น้ำก็ดี เช่นในพื้นที่ใดถ้ามีแหล่งน้ำก็ไม่ต้องลงทุนทำระบบน้ำหยดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดต้องการระบบน้ำเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะมีระบบดึงน้ำเข้ามาในพื้นที่ หรือการขุดบ่อบาดาล ซึ่งพื้นที่ใดสามารถ ลงทุนตรงนี้ได้ผมว่าก็อยู่ในแพ็กเกจของธกส.นะครับ นอกจากนี้ <coughs> ทางธกส.เนี่ยผมเชื่อว่า เมื่อท่านตกลงกับภาคเอกชนแล้วว่าแล้วก็ดูแนวโน้มของราคาสินค้า ความเสี่ยง ก็น่าจะมีการ ปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ส่วนราชการต่างๆเราก็ไม่ ได้ ปล่อยนะฮะก็เราก็ต้องลงไปสนับสนุนหากมีงบประมาณ หรือมีการ อบรมการให้การเรียนรู้ หรือภาคเอกชนอื่นที่กำลังส่งเสริมอย่างเช่นการใช้โดรนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยโดรนจะเข้ามาช่วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ยังไงบ้าง
อ่ะเชิญ
ตัวโดรนครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองสามแบบครับก็จะมีโดรนพ่นยานะครับแล้วก็โดรนสำรวจวิเคราะห์พืชไร่ครับว่ามีโรค ประจำถิ่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับผมเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์แล้วหาแนวทางแก้ไขครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าหากใช้โดรนมาวิเคราะห์เรื่องการปลูกและการ ช่วยลดเรื่องโรคระบาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ความเสี่ยงลดลงใช่ไหมท่านธกส.
ครับใช่
ซึ่งถ้าธกส.วิเคราะห์แล้วเนี่ยความเสี่ยงน้อย การลงทุนของเกษตรกรโดยการปล่อยสินเชื่อก็จะได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เป็นการเรียกว่าวินวินกับทุกฝ่าย นะครับแล้วก็ทางรัฐบาลผมว่าน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วก็รวมทั้ง พวกที่มีความสนใจอยากจะทำเกษตรยุคใหม่เนี่ยอย่างเช่นพวกที่เรียนจบมาแต่ยังหางานทำไม่ได้ตอนนี้มีจำนวนมากนะครับพี่คำรณในช่วงนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราทำโครงการ ยุวเกษตรกรนะ ขึ้นมาช่วงนี้ก็เราก็จะได้แรงงานคนรุ่นใหม่มา แล้วก็สไตล์ของการทำเกษตรรุ่นใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเราใช้เครื่องจักร นะครับเราใช้เทคโนโลยีใช้โดรน ใช้ เรื่องของการวิเคราะห์ดินต่างๆ ผมเชื่อว่ามันจะจูงใจให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจอาชีพเกษตรกรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ดีไหมพี่คำรณ
ครับ
ก็คือพวกในว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างไรที่จะทำให้ผลผลิตต่อไร่เรา สูง แล้วก็ลดต้นทุนด้วย
ครับผม
แล้วก็จะทำให้เขาเรียกว่ารายได้ต่อผลรายได้ต่อไร่ของเกษตรกรเนี่ย สูงขึ้นนะคราวนี้ถ้าเกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น ก็จะเกิดความพึงพอใจ แล้วก็เมื่อปลูกไปเรื่อยๆเขาก็จะเกิดความชำนาญ ก็ไอการ ก็จะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าว มาปลูกข้าวโพดมากยิ่งขึ้นต่อไป จังหวัดเราเนี่ย <coughs> นะครับ เราทำเรื่องของ bioeconomy นะครับ <coughs> ผมเรียนพี่ คำรณว่า <coughs> ตอนนี้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้มอบหมายให้คณะกรรมการเรียกว่ากกลคณะกรรมการร่วม ของภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม แล้วก็มี ชมรมธนาคารสมาคมธนาคารไทยด้วยนะใช่ไหม เรียกว่ากกล <coughs> ไปขับเคลื่อนเรื่องของ Bio Economy นะครับอย่างที่ผมเรียนว่า Bio Economy มันก็คือเกษตรแปรรูปนั่นแหละ เพื่อแปรรูปให้ได้สินค้าที่มีมูลค่าสูง แต่เขาเลือก <coughs> สินค้าเกษตรเนี่ย5ตัว นะครับ <coughs> ตัวแรกเนี่ยก็คืออ้อย ซึ่งได้เรียนไปแล้วว่าเราเนี่ยตอนนี้เราเป็น เจ้าภาพอยู่นะครับนครสวรรค์กับกำแพงเพชรเนี่ยเรื่องอ้อย แล้วก็จะมีมันสำปะหลัง ตอนนี้เรื่องเรากำลังขับเคลื่อนอยู่ อันที่3ก็จะเป็น ยางพารา ยางพาราเนี่ยจังหวัดเราไม่มียางพารานะ
มีครับนายครับมีอยู่ที่แม่วงมีอยู่ทั้งหมด
มีเหมือนกัน
5,800 ไร่
อ๋อแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว
แล้วก็มีสหกรณ์ที่เข้มแข็งแล้วก็เขาจะมีการประมูลยางกันทุก15 วัน
ครับ
ครับ
ณวันนี้ยางพาราเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการมูลค่าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศนะครับเรียนว่ายางพารานะวันนี้ยางพาราเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ มีรายได้จากการส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็จะมีเรื่องของปาล์มน้ำมัน นะ แล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนะครับที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องสมุนไพร ผมก็ได้ <coughs> ให้ทางท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยกับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ร่วมกัน เพราะว่าณวันนี้ <coughs> เป็นที่ทราบว่า <coughs> ในการขับเคลื่อน เกษตรมูลค่าสูงเนี่ย เกษตรที่มีมูล ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เรื่องของการรักษาโรคหรือผลิตภัณฑ์ เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยหรืออันหนึ่งก็เรียกว่าเวชสำอางนะฮะหรือเครื่องสำอางต่างๆซึ่งพวกนี้มันจะต้องผ่านการรับรองของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูง เรื่องสมุนไพรเนี่ย <coughs> ยังมีเรียกว่าเป็น พืชที่ สามารถที่จะเพิ่มมูลค่ามากอย่างการผลผลิตต่อไร่เนี่ยราคาจะสูงที่สุดเลย นะครับ เราก็ได้มีการเตรียมการที่จะ หาผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยผลิตและแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับ อย่างตัวแรกที่ได้มีการเตรียมการไว้ที่ในจังหวัดเราเนี่ยก็เรากำลังเล็งอยู่หลายตัวนะ หรืออย่างเช่นกัญชงกัญชานะ อย่างกันณวันนี้เดี๋ยวสำหรับเรื่องกัญชาเนี่ยก็คงจะรอ หลังจากกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะ มีการส่งเสริมแต่ตอนนี้ก็ต้องดูผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางกระทรวงสาธารณสุขและอย.ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากกัญชา สำหรับกัญชงเนี่ย ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่กำลังจะตั้งคณะทำงาน เพราะเนื่องจากว่ากัญชงเนี่ยเป็นพืชที่ ดินในจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยเหมาะสม มากนะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะตั้ง เชิญภาคเอกชน ที่จะรับซื้อกัญชงเนี่ยมาคุยก่อนเพราะว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องหาตลาดก่อนอย่างเช่น พืชไร่เนี่ยนี่เราไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเรามีตลาด อย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็มี CPF มันเป็นตลาดอยู่ แต่อย่างกัญชงเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีการ เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด หรือนักลงทุนนะ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์กัญชงเนี่ย ตัวสารสำคัญก็ใช้2ตัวนะฮะก็คือ น้ำมันกัญชง นะครับซึ่งมี CBD สูงนะครับน้ำมันกัญชง ซึ่งอันนี้เอามาจากช่อดอก คือกัญชงเนี่ย มันจะมี3ส่วนที่สำคัญ ที่อาจจะไปใช้ในเชิงการแปรรูปอุตสาหกรรมนะ อันแรกก็คือ สาร CBD จากดอกช่อดอก นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะต้องหาพันธุ์ที่ ปลูกแล้วได้ CBD นะถ้าพันธุ์ไม่ดีมันจะได้ THC ซึ่งกลายเป็นสารเสพติด นะครับซึ่งตัวเนี้ย เราถามว่าอย่าง สารสกัด CBD เนี่ยอันนี้ก็จะไปทำพวกเวชภัณฑ์ และเวชสำอางได้เยอะนะ ตัวที่2ก็คือเมล็ด นะเมล็ดกัญชงเรียกว่า hemp seed เนี่ย ซึ่งก็จะสกัดน้ำมันซึ่งมีโอเมก้า 3 เป็น อันนี้สูงมาก อย่างเช่นเอาโอเมก้า 3 เนี่ยไปสกัดไปผสมในอาหาร อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยก็บอกในวงการอุตสาหกรรมปลากระป๋องเนี่ย ซึ่งใช้น้ำมันชนิดอื่นถ้าเอาน้ำมันจากกัญชงมาใช้เนี่ย ราคาจะสูงมากนะเพราะคนเนี่ยในโลกเนี่ย เป็นโรคหลอดเลือดนะก็คือไขมันในเส้นเลือดสูงการมีน้ำมัน โอเมก้า3สูงเนี่ยมันจะทำให้ เสี่ยง ลดการเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ซึ่งมีการวิจัยตอนนี้การปลูกน้ำมันกัญชงเนี่ยก็จะการปลูกกัญชงเพื่อเอาเมล็ดกัญชงไปสกัด ทำน้ำมันกัญชงเนี่ย ก็จะใส่ไปในอาหารซึ่งจะทำให้ร่างกายแข็งแรง นะครับเกิดไขมันดี นะครับอันนี้ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ เส้นใย เส้นใยเรียกว่าเส้นใยกัญชงซึ่ง เกิดจาก ลำต้นของมันเอาไปสกัดทำเป็นเส้นใยซึ่งตรงนี้ก็ เส้นใยกัญชงเนี่ยเป็นเส้นใยที่มีคุณภาพสูง สามารถเอาไปทำอุตสาหกรรม เสื้อผ้าหรือเสื้อเกราะ หรือเอาไปทำตัวถังรถยนต์ได้ ในราคาสูงอันนี้ก็แต่ว่าจะต้องปลูกในปริมาณมากดังนั้นการปลูกกัญชงเนี่ยมันจะต้องปลูกกันเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ แล้วก็ทำให้เกิดปริมาณสูงให้นักลงทุนมา ซื้อ ตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็มี ทราบว่ามีหลายบริษัทที่สนใจอยู่ อันนี้ก็อาจจะต้องเชิญมา คุยดูว่าถ้านครสวรรค์เราเนี่ยจะปลูกกัญชงเนี่ย เราจะตลาดอยู่ที่ไหน
ไม่มีเงิน ก็ นี่เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ระหว่างภาครัฐ ส่วนของจังหวัดและก็ภาคเอกชน เพื่อจะแก้ไขปัญหาความยากจนให้พ้นไปจากจังหวัดนครสวรรค์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง